เอาเบิ้งหาตามพี่น้อง
พ่อเสียบ พ่อเสียบไก่
ไปจบไก่ แซ่บๆคือเก่าละ นี่เรียกว่าใบแมงลัก
กาอึ้งพ่อ ตามมันแน่นอนเพื่อน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมีลุงสันพาแซ่บพาพี่พาน้องมากิน อาหารสูงพี่น้องมาเนี่ย อาหารแผนสูง ขัวต่อพี่น้องขัวลูกต่อใส่ลูกโดดหลายๆพี่น้อง แซ่บๆกับลุงสันพาแซ่บ ทั้งพี่มีพี่น้องนี่ หมักถั่วหำแหล่พี่น้อง แก่ครับกำลังสีตำพี่น้องนี่ นี่พี่พี่น้อง
พ่อซุปเกียวหาน
อันนี้น้องไม่สมพี่น้องสีแกงใส่ลูกต่อลูกขัวใส่ลูกต่อ แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง มันของหากินอย่างแน่ฮะเด้ พี่น้องลูกต่อมาจากสตูลพี่น้อง เอฟซีส่งมาฝากให้พี่น้องส่งมาฝาก เพิ่นว่าให้กินลงคลิปให้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า แซ่บๆ
จ้ะ
นี่พี่น้องเซฟไก่กำลังสิเอาลงหม้อเลยพี่น้องนี่
อันนี้ก็ต่อกันนะครับนี่ต่อบ้านตัวนี้
ต่อเขียว
ต่อเขียว
พี่น้องขอฝากจากสตูลพี่น้อง เอฟซีส่งมาให้ มาจากสตูล แซ่บๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้องน้องไปส่งพี่น้องนี่ เทใส่กันเลย เจ้าตัวนี้เป็นตัวต่อเป็นน้ำส้มมานี่ขาวใส่กันเบิดพี่น้อง ตามด้วยผักอีตูพี่น้อง นี่เรียกว่าใบแมงลัก
กาอึ้งพ่อ ตามมันแน่นอนเพื่อน
เพิ่นว่าขัวต่อมันนำไปคนพี่น้องคันคนหลายมันแตกก่อนพี่น้อง ฝาหม้อก็บ่มีผิดนะพี่น้องฝาหม้อเสียเบิด โอ้พี่น้องท่านนี่ก็น้ำปลาแดกไตอึ้งควาคือกันพี่น้อง
ปลาแดกกาอึ้งพ่อ
โอ้ย ตอนแรกว่ามันเซฟตี้คิดว่าแม่นบ่
บ่บ่เทียบที่เฮ็ดบ่ผ่าน
บ่เซฟตี้เฮ็ดบ่ผ่าน
ครับ
เอาเบิ่งหาตามพี่น้อง
พ่อเสียบไก่
ไปจบไก่ แซ่บๆคือเก่าละ โอ้มันจะแซ่บให้เหรอ นี่ครับน้อง
เผ็ดเผ็ดแซ่บ พี่น้องแซ่บๆต้องกันเพราะว่าหลายอย่างห่างไม่นานได้กินทุกทีแล้วว่าญาตินี่
ครับนี่เพื่อ เอฟ ซี ครับผมส่งมาให้ ยัด
อืม
สุดยอด
พี่น้อง จะแซ่บเลย
ที่ที่เป็นสวน อีกข้อไหล
ครับครับ สามปากกันเล่น
ทำตัวดีเลย
Yeah.
ตอนนี้ตอนตัวตอนกินกันเฮ้ย ไปเลยไปเลย
พี่น้อง สังเกตผมเด้อ สังเกตนี่ออกพี่น้องแซ่บหลายหากินว่ามีออกนี่คือว่าบ่แซ่บ อืมอืม บ่แม่นอารามท่าไหวเด้อพี่น้อง แค่แค่นี่นี่นี่ลูกตัวนี่
เอาไหม
ตัวเขียวตัวเขียว
ตะแก้วบ่แซ่บมอยเรื่องที่เผาให้ผู้เดียวนี่ ย่านหมูกินน้ำเสียงให้ผู้เดียวที่เผา
อะไร
ไม่รู้นะแต่
โอ้ยพี่
ลาไปเลยบ่ เอาพี่น้องแซ่บๆอีกพี่น้อง
เหมือนครับ ฮ้อน
กินเลยอย่างว่าแต่กิน
เอาอีก
แม่ก็สูกินเนี่ยเลยสู ต่อไหม
ตำบักถั่วกระแสบ
แก่แล้วมันกินของแสบแก่นี่ต่อเขียวแก่ เออ
แซ่บน้ำกันครับผม คนอะไร
แสบขึ้นมานะ
สี่เขาพันมาเลย
มันฮ้อนครับมันฮ้อน
คนใหญ่เลย
เอาเอาไปต่อ แซ่บๆเร็วไปต่อ
อยากสุดไรคำนี้กับอะไรมันฮ้อนเลย เป่าก่อนเป่าก่อน
ลวกไป
เออเออเออ ฮ้อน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 
ข้านี่เขาจะเขาบอกสู้ที่ว่างันใส่ตัวนี้มันก็ใส่ตัวนี้